สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอกราชเต็มหนุ่ยวันนี้ พูดเรื่องอื่นไม่ได้เลย คอบอลนี้ต้องขออนุญาตนะครับ มันต้องเรื่องนี้เท่านั้น วอลเลย์บอลหญิงไทย โอ้โห เหมือนดูหนังจีนเลย หัวใจเธอมันน่ากราบ วอลเลย์บอลหญิงไทยออกสตาร์ทนัดแรกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกลุ่ม B นะครับเฉือนเอาชนะตุรกีไป 3-2 เซต สกอร์เนี่ย 17-25 31-29 22-25 นะครับ 25-19 และ 15-13 เป็นแมตช์แห่งความทรงจำ ใครดูแมตช์นี้แล้วลืมไม่ลงแน่นอน แล้วคนที่ไม่ได้ดูเนี่ยโอ้โหมันน่าเสียดายจริงๆนะครับ อยากจะบอกว่ารายการนี้ไม่ว่าจบยังไง ของเราเนี่ย มันได้ใจคนดูไปหมดแล้ว ตอนที่ผมดูเนี่ยผมดูคนเดียวด้วยนะ เกือบตายอ่ะท่านผู้ชมครับ <laughs> คือมันลุ้นสนุกตื่นเต้นเพราะพลิกไปพลิกมาจริงไม่เคยดูวอลเลย์บอลหญิงคู่ไหนที่ สนุกตื่นเต้นเท่าคู่นี้มาก่อนคือจำไม่ได้แล้วอ่ะนะครับโอ้โห ตุรกีเนี่ย จริงๆแล้วต้องเรียกตุรเคียนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อประเทศไปละตุรเคียนี่เก่งนะเป็นทีมอันดับ6ของโลกเขาเล่นดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาตรฐานเขาสูง แล้วตัวตบเขาขึ้นแต่ละคนเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นคาราคุตนะครับบาลาดินหรือสุดสวยเซรากูเนส แต่ละคนขึ้นไปตบแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหเราบล็อกยากเพราะว่าตัวใหญ่มากแล้วตบแรงนะครับ ตุรเคียเก่งจริงแต่ใจสู้เราไม่ได้ จิตใจเราเข้มแข็งกว่านะครับท่านผู้ชมครับแล้วแมตช์นี้มันวัดกันที่ใจเลย สมาธิต้องดีเพราะเกมมันบีบมากสู้กันลูกต่อลูกใครสมาธิหลุดนิดเดียว สติหลุดนิดเดียวเนี่ย แพ้ได้ทันทีเลยนะทีมสาวไทยเรา จิตใจเข้มแข็งจริงๆนะ แล้วมันเป็นเกมยาวที่สู้กัน5เซต แต่เราเนี่ยอยู่กับเกมตลอดสมาธิสุดยอดนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งสถานการณ์บางช่วงเราเป็นรองแต่เราไม่เคยหลุดจากเกมตรงนี้ผมชื่นชมมากนะครับว่าน้องๆนี่โอ้โหหัวจิตหัวใจแข็งแกร่ง เข้มแข็งสุดยอด แข็งแกร่งจนตุรเคีย แพ้ไปเองอะยอมรับสภาพไปเองอะนะครับโอ้โห แมตช์นี้เริ่มมาเซตแรกเนี่ยเหมือนเราจะสู้ไม่ได้ เพราะเซตแรก เราแพ้นะครับ 25-17 ถือว่าค่อนข้างจะขาด แต่เซต2ต้องบอกว่าเป็นเซตในตำนาน เป็นเซตที่แบบหัวใจจะวาย น่าจะเป็นหนึ่งในเซตที่ดีที่สุดของวอลเลย์บอลหญิงในรอบปีนี้ได้เลยนะครับต้องยกกันแบบนี้เลย เราเนี่ยนำก่อน 16-12 แต่โดนไล่มา 16-16 จากนั้นก็ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบพลิกไปพลิกมานะครับผลัดกันได้ set point ตอนดูดิโอ้โหไม่รู้จะออกยังไงนะครับแต่สุดท้าย ทีมไทยใจโคตรจะเพชรเลย <laughs> เอาชนะไปในเซตที่2 31-29 สู้กันยาวเหยียดนะครับ เซต2เราเสียพลังงานไปเยอะ เซต3ก็เลยแกว่งไปนิดหนึ่งนะครับเซต3เราแพ้ 25-22 ตุรกีขึ้นนำ2-1 เซต บอกตามตรงว่าตอนนั้นเนี่ย ผมทำใจแล้ว ว่าเราอาจจะไม่ชนะ เพราะว่าเราเหนื่อยนะครับ แล้วน้องๆหลายคนก็เริ่มมีอาการเจ็บนิดเจ็บหน่อยนะแต่ที่ไหนได้อะไอ้เซต4เนี่ยเราฮึดขึ้นมา เพราะส่วนหนึ่งมีจุดเปลี่ยนด้วย นั่นก็คือการถูกส่งลงสนามของน้องออมนะครับศศิภาพรจันทวิสูตร น้องออมสิน ออมสินลงมาแมตช์นี้ เป็นนางเอกเลย เป็น Wonder Woman ทำแต้มได้ทุกอย่างนะครับทั้งลูกเสิร์ฟลูกตบ ลูกบล็อก เหนียวอีกต่างหากเกมรับก็ไม่ผิดพลาดเลยนะคือตุรกีเนี่ย มึนไปเลย น้องออมลงมาเนี่ยเหมือนลงมาจุด spark ลงมา spark ให้พวกเพื่อนๆพี่ๆ ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ยกระดับของเกมขึ้นมาเลยนะครับเธอเป็นจุดเปลี่ยนของเกมอย่างแท้จริง ตุรกีงงผมคิดว่าตุรกีคงจะ อาจจะไม่ได้รู้จักออมสินเท่าไหร่ นะครับ หรือรู้ก็มีข้อมูลไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นตั้งรับไม่ทัน จับทางไม่ถูกออมลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงนะครับทำให้เรากลับมาชนะ ในเซตที่4เราชนะ 25-19 และเซตที่5เราเฉือนชนะไป 15-13 ทีมไทยแซงชนะตุรกี 3-2 เซตนะครับออกสตาร์ทนัดแรกได้อย่างสุดยอดบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีทำแต้มสูงสุดให้ทีมไทย33คะแนน เราเล่นได้ดีทุกคนนะครับ ส่วนน้องออมศศิภาพรต้องบอกว่าเธอเริ่มฉายแววมาตั้งแต่ตอนเล่น AVC ครับ น้องตัวใหญ่นะครับสูง178เซน มีลูกหนักตีหนักเสิร์ฟแรงนะ แล้วถือว่าเป็นอาวุธใหม่ของทีมไทย เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของเพียวบิ๋มบีมนะครับอัชราพรชัชชุอรพิมพิชยาเนี่ย3คนนี้เขายอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่พอมีออมสินเข้ามาเพิ่มเนี่ยทำให้เรามี option หลากหลายขึ้น สามารถ rotation ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับคู่ต่อสู้จับทางไม่ถูกด้วยนะ โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลพูดหลังเกมบอกว่าทีมไทยชนะแมตช์นี้ได้ มาจากปัจจัย3อย่างนะ หนึ่งก็คือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเล่น ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ข้อ2จังหวะเราดีในเซตที่5และข้อ3คือการเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างอัชราพรกับน้องออมศศิภาพร โค้ชด่วนบอกว่าเกมนี้เล่นยากมากเพราะตุรกีเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับ บล็อกเขาสูงตบแรง แต่เราช่วยกันสู้แบบสุดๆเลยนะ แล้วแท็กติกของเราประสบความสำเร็จในเซตที่4กับเซตที่5นะครับ เซต4กับเซต5เนี่ยเราโยกเพียวอัชราพรไปเล่นบีหลัง แล้วก็เอาน้องออม มาตบหัวเสาแทน โค้ชตุรกีคือโจนี่กุยเดติเป็นคนอิตาลี บอกว่าทีมไทย เล่นกันอย่างอดทน แล้วก็เล่นกันด้วยความสนุก เล่นกันด้วยความสุขนะเขาชื่นชมมือเซตเราก็คือกัปตันชมพู่พรพรรณเขาบอกชมพู่เนี่ยน่าทึ่งมาก เล่นได้หลากหลายรูปแบบ ตุรกีเล่นเสียบ่อยไปบล็อกก็ไม่ค่อยดีขณะที่ทีมไทยเล่นอย่างใจเย็นแน่นอนกว่าผ่อนคลายกว่า ฉลาดกว่า กุยเดติบอกว่าทีมไทยคือ monster team อันนี้เกินไปไหมพี่คือมันก็ แหม monster team นี่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่คือเขายกย่องนะก็คือโอ้โหดุดันมากนะครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยเขาบอกเรายังมีผู้เล่นที่ฉลาดคนใหม่ สามารถปิดจุดอ่อนของทีมได้ ตรงนี้เขาคงหมายถึงน้องออมศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับ ออมสิน สุดยอดจริงๆนะ ตุรกีกับไทยเนี่ยจะเป็นคู่ปรับกันต่อไปอีกนานครับท่านผู้ชมครับ แต่นับจากนี้ เราไม่เป็นรองเขาอีกต่อไปแล้ว สถิติที่เจอกันมาเนี่ยเราแพ้ตุรกีมากกว่าชนะนะ แต่แมตช์เนี้ยมันคือจุดเปลี่ยน เราชนะได้เรามีความมั่นใจขณะที่ตุรกีแพ้ เราแมตช์นี้ ผมคิดว่าความมั่นใจเขา น่าจะเสียไปในระดับหนึ่ง เขาจะมีความยอมรับนับถือในทีมไทยมากขึ้นแน่นอนนะครับ ทีมสาวไทย ถ้าเล่นในแบบเกมล่าสุดเนี่ยเราสู้ได้ทุกทีม <laughs> จริงๆนะอันนี้พูดจริงนะ เรายังเหลือแข่งอีก4นัดในศึกชิงแชมป์โลกนะครับท่านผู้ชมครับจะย้ายไปเล่นกันที่โปแลนด์ คืนวันอังคารที่27เจอโปแลนด์เจ้าภาพนะครับ พุธ28พบกับโครเอเชีย พฤหัส29เจอเกาหลีใต้และเสาร์ที่1ตุลาคมพบกับ โดมินิกัน กลุ่มเรามี6ทีมนะครับคัดเอา4ทีมผ่านเข้ารอบต่อไป ตอนนี้โอกาสเราเปิดกว้าง ขอชนะอีกสักนัด2นัด ก็คงจะเข้ารอบแน่นอนนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วที่เหลือเนี่ยขอแค่รักษามาตรฐาน อย่าให้มีตัวเจ็บแล้วก็อย่าให้มันล้าจนเกินไปนะ ปรับลูกเสิร์ฟเอาให้ชัวร์ๆหน่อย เพราะว่าไอ้แมตช์กับตุรกีเนี่ยเซตที่5เซตตัดสิน เราเริ่มจะเสิร์ฟเสียหลายลูกเหมือนกันอันนี้ต้องยอมรับแต่ยังดีที่ตุรกีเขาเสียมากกว่านะครับ อยากจะบอกว่าชุดนี้กำลังเดินหน้าสร้างตำนานของตัวเอง นะครับ เรามีครบทุกอย่างแล้วล่ะโค้ชดีนะครับตัวดี เพียวบิมบีมนะครับแน่นอนมาก กัปตันชมพู่พรพรรณเตยหัตถยาแนนทัดดาวแล้วก็ปิยนุชแป้นน้อย พวกเธอช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกัน อยากจะบอกว่านี่คือหนึ่งในวอลเลย์บอลหญิงชุดที่ดีที่สุดชุดหนึ่งของทีมไทย เจ็ดเซียนเนี่ยเขาขึ้นหิ้งไปแล้วเป็นขวัญใจตลอดกาลแน่นอนนะครับ แต่เจ็ดแซบชุดนี้ ก็เป็นความภูมิใจที่ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันนะครับ เอาละครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ